มาคั่วข้าวคั่วกันครับ คลิปนี้ ใส่ ใบมะกรูดซอย ตะไคร้ ข่าซอย ใส่กับข้าวคั่ว ใส่ข้าวสารมาคั่ว เอาขึ้นไปข้างเตาแล้วก็คั่วคั่ว คั่วไปเรื่อยครับ คั่วไปเรื่อย สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษครับ สูตรคิดขึ้นมาเอง หอม ใส่ลาบใส่ก้อย ใส่น้ำตกนี่หอม คนผ่านมาแต่ไกลหอมติดกลิ่นมาแต่ไกลเลยครับ สูตรพิเศษคั่วข้าวคั่วครับผม เฮ็ดไปเรื่อยๆครับเฮ็ดไปเรื่อยๆ คนๆไปเรื่อยๆ นี่คือคั่วแล้วครับคั่วแล้ว เตรียมไว้ถ้าปั่นครับ ใส่เครื่องปั่นครับตำเอาบ่ได้มันจามครับ